สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ Facebook นะจ๊ะ วันนี้เรามีเมนูใหม่มาปั่นให้ดูเป็นเมนูกล้วยหอมนะจ๊ะ
ฤดูหนาว เป็นฤดูที่พักใจสำหรับสัตว์ในธรรมชาติส่วนใหญ่
นี่เลย
แต่สัตว์บางชนิดครับที่เจริญเติบโตดี
แล้วก็ผสมเสร็จแล้วเมื่อกี้นะจ๊ะสีสวยมาก แล้วก็เทใส่ได้เลยใส่น้ำแข็งแล้วนะจ๊ะ
ฤดูหนาวเป็นช่วงที่หมาป่ามีสภาพสมบูรณ์ที่สุด
หอมสุดๆนะจ๊ะ กล้วยหอมเรานี่จ้ะ
ช่วงนี้ของปี
หอมมากเป็นกล้วยหอม
นักล่าเหยื่อได้สำเร็จมากที่สุด
แก้ว ใส่ไข่มุกด้วย แก้ว 20 ออนซ์ จะมาปั่นให้ทุกคนดูนะจ๊ะ เป็นเมนูที่อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะ
หมาป่าที่ล่าเหยื่อด้วยกันอาจเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดมากหรือญาติที่เกี่ยวดองกัน
ชากให้น้ำแข็ง
ถ้าตัวหนึ่งจะสร้างความเคยชินได้
แตกตัวก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เลย
มันจะยอมแบ่งปัน
ค่อยปั่น
ต่อให้กับ
โอเค เนื้อเนียนละเอียด น่าทาน น่ากินแล้วจ้า ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้า
แม้หมาป่าจะไม่มีที่แข็งเหมือนแมว